คุยข้ามโลกกับ VOA Thai คุยเรื่องรอบโลกให้เกี่ยวกับเรา สวัสดีครับคุณผู้ฟังท่านอยู่กับคุยข้ามโลก EP ที่ 26 ครับ อยู่กับผมป้อเยี่ยมยุทธจากกรุงวอชิงตันเช่นเคยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มิ้นท์ วัสมนอุจรินนะคะ อยู่ที่กรุงวอชิงตันเหมือนกับป้อค่ะ อยู่ห่างกันประมาณ1เมตรตอนนี้ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะ ท่านผู้ฟัง มิ้นท์กับป้อเนี่ย ก็จะมาคุยกันเรื่องกรรมสิทธิ์ค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยนะป้อ ก็คือเรื่องของการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ย
ครับ
ว่า เอ้ย เราเนี่ยมีกรรมสิทธิ์มีเป็นเจ้าของอะไรเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ช่วงที่เราอัดรายการเนี่ยค่ะ มันก็มีเรื่องนึงที่ไทยที่คิดว่าท่านผู้ฟังหลายท่านเนี่ยก็เคยได้ยินกัน แล้วก็ได้รับความสนใจอยู่พักนึงเลย
ครับ
เรื่องไก่ตะเกียบนี่เอง
เฮ้ยน่ากิน
ตอนแรกที่ได้ยินเรื่องก็คิดว่าไก่ตะเกียบมันคืออะไร ตอนแรกก็นึกว่าเป็นดราม่าเกี่ยวกับพวกอาหารหรือเปล่าใครเป็นเจ้าของสูตรไก่ตะเกียบอ๋อแต่จริงๆมันไม่ใช่
ใช่ไหม
ก็คือเรื่องของไก่ตะเกียบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการอ้างครอบครองปรปักษ์บ้านหลังนึงที่อยู่ในกรุงเทพอันนี้รบกวนป้อแบบว่าช่วยเล่าเรื่องให้หน่อยว่าเรื่องเนี่ยเรื่องไก่ตะเกียบเนี่ยถ้ามันไม่ใช่เรื่องของการแย่งเป็นเจ้าของสูตรอาหารเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อืม ตอนหาข้อมูลอันเนี้ยก็ อีกแท็บหนึ่งก็คือหาข้อมูลเรื่องไก่ตะเกียบด้วยเพราะว่าตอนที่ผมอยู่ไทยมันยังไม่มีนะ
<laughs> อืม
ยังไม่ค่อยอย่างมากก็มีไก่ทอดหาดใหญ่ไก่นู่นไก่นี่อะไรเงี้ยแต่ไก่ตะเกียบ ยังไม่เคยกินนะครับ
อืม
กลับไปแล้วว่าต้องได้กินเอาล่ะ
<chuckles>
เล่ารวบๆนะครับก็เรื่องนี้เผื่อท่านผู้ฟังที่ไม่ได้ตามเนาะ คือเขามีคู่รักคู่หนึ่งที่เขาได้บ้านหลังหนึ่งในซอยรามอินทราที่กรุงเทพเป็นของขวัญแต่งงานจากครอบครัวเขา ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นสมบัติของอากูคนหนึ่ง ที่เขาก็เหมือนกับครอบครองมานานกว่า30กว่าปีแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้เข้าไปใช้ประโยชน์อะไรครับ แต่ปรากฏว่าพอเจ้าของบ้านคนใหม่เข้าไปดูบ้านเนี่ยก็พบว่าเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเขาก็ได้เข้ามาต่อเติมทำประตูใหม่เชื่อมหลังบ้านเข้ากับบ้านหลังข้างๆกัน พูดง่ายๆก็คือใช้ประโยชน์จากบ้านหลังนั้นนั่นแหละครับ
อือฮึ
ซึ่งก็เหมือนจะเคลียร์ไปได้รอบนึงละออกรายการข่าวใหญ่โตเลย คนที่เขาเข้ามาต่อเติมเขาก็บอกว่าเข้ามาดูแลให้เพราะว่าบ้านมันร้างซึ่งโอ้โหทำประตูใหม่ให้ด้วยดูแลใหญ่มากนะครับ <laughs> แล้วทีนี้คือเขาก็บอกว่าเขาอยากจะติดต่อขอซื้อบ้านมานานละแต่ว่าหาเจ้าของบ้านไม่เจอ แต่ที่บอกว่าเหมือนจะเคลียร์กันแล้วก็คือพอเจ้าของบ้านเขาเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งครับ ปรากฏว่าบ้านเนี่ยมันกลายเป็นว่ามีร้านไก่ตะเกียบทอดมายึดพื้นที่บ้านอยู่ก็มีขายกงขายไก่ตั้งโต๊ะวางขายของอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ติดไวนิลด้วยแล้วก็ประกาศว่ามาใช้งานนานแล้วก็ใช้สิทธิ์ครอบครองปรปักษ์ อะไรแบบนี้บ้านนี้เป็นของฉัน มันก็เลยเป็นประเด็นกันอีกรอบครับพี่
อืมค่ะแล้วก็เรื่องนี้นะนอกจากจะเป็นประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เจตนาของคนที่เข้าไปใช้พื้นที่บ้านของคนอื่นแล้วเนี่ย keyword ของเรื่องนี้เลยเราก็พูดกันมาประมาณ
อืม
3-4 รอบแล้วตั้งแต่เริ่มจัดรายการมา
ครับ
คำว่าครอบครองปรปักษ์ค่ะ หลักๆเนี่ยนะก็คือกฎหมายไทยเนี่ยระบุไว้ว่าถ้าใครไปใช้ประโยชน์สถานที่ที่เป็นของคนอื่นเป็นเวลา10ปีขึ้นไปอย่างเปิดเผยก็สามารถประกาศได้ว่าที่ตรงนี้เป็นของฉัน
อืม
อันนี้คือเราพูดกันแบบกว้างๆแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยมันก็ยังมีปัจจัยเรื่องของการพิสูจน์เจตนาแล้วก็องค์ประกอบอื่นๆอีก ก็ต้องบอกนะคะว่ากฎหมายครอบครองปรปักษ์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้มีแค่ที่ไทยนะมันเป็น concept กฎหมายตะวันตกที่ใช้กันมานานแล้วก็ถ้ามาดูในทางของสหรัฐอเมริกาที่มีกฎหมายนี้อยู่เนี่ย มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งเรียกว่า Squatter ก็คือกลุ่มคนที่เข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่รกร้างแล้วต่อมาก็ประกาศว่าฉันเป็นเจ้าของที่ตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็คำว่า Squatter เนี่ยนะคะที่น่าสนใจคือ เขาเนี่ยอยู่ที่อเมริกาเนี่ยมานานแล้วนะ แล้วก็แบบเหมือนว่ามีพื้นที่ในประวัติศาสตร์ของสหรัฐมาตลอดจนถึงตอนนี้
อืม
จนกระทั่งกฎหมายครอบครองปรปักษ์ในสหรัฐอเมริกาค่ะมีชื่อเรียกตามกลุ่มนี้เลยก็คือชื่อว่า Squatter Rights หรือว่าถ้าแปลก็คือแปลว่าสิทธิของกลุ่มคนSquatter เลยนะ ซึ่งในรายการคุยข้ามโลก episode เนี้ยเราก็จะมาเล่าเรื่องราวของคนกลุ่มนี้แล้วก็การครอบครองปรปักษ์ในสหรัฐอเมริกาให้ฟังกันค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมเริ่มด้วยการปูพื้นก่อน ด้วยเรื่องของกฎหมายครอบครองปรปักษ์นะครับ อ้างอิงจากสารานุกรมบริทานิก้ากฎหมายครอบครองปรปักษ์ก็เป็น concept ทางกฎหมายแบบไม่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือว่า common law ในอังกฤษก็คือให้สิทธิการอ้างกรรมสิทธิ์ในที่ของคนอื่น หากว่าคนที่เข้าไปใช้ประโยชน์เนี่ย ที่ไม่ใช่เป็นเจ้าของที่นะครับ ใช้ประโยชน์มานานมากพอ อันนั้นก็เป็นหลักการคร่าวๆนะครับแต่ละประเทศที่มันมีกฎหมายเนี่ยในเวลาต่อมาก็มีวิวัฒนาการของมันไปเรื่อยๆอย่างเช่นทำให้เกณฑ์เวลาในการเข้าไปใช้ประโยชน์เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรไปจำกัดเวลาในการใช้ประโยชน์ว่าเท่านั้นเท่านี้ปีแล้วก็มีกำหนดองค์ประกอบว่าคุณต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ถึงจะสามารถอ้างสิทธิ์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วในกรณีของสหรัฐเนี่ยรายละเอียดของการที่จะไปเคลมที่ดินของคนอื่นเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปในแต่ละรัฐครับอย่างที่หลายคนรู้ว่ากฎหมายในอเมริกาก็มีกฎหมายระดับส่วนกลางกฎหมายระดับรัฐเนาะ อย่างในบางรัฐเนี่ยต้องใช้ประโยชน์ที่ดินประมาณ12ปีบ้างบางรัฐก็15ปี บางรัฐก็ต้องจ่ายภาษีที่ดินบางรัฐก็ไม่ต้องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าหลักการโดยรวมก็คือคุณต้องอยู่หรือว่าใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้นด้วยตัวเองเป็นเวลาที่นานพอแล้วก็ต้องใช้ในแบบที่เปิดเผยด้วยคนอื่นรู้โลกรู้นะครับแล้วก็ต้องมีความต่อเนื่องไม่ใช่ว่าแบบว่าจะมาไปเดินผ่านทุกวันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับ
อืม
แล้วก็ต้องเป็นการใช้ที่ดินตรงนั้นโดยไม่ได้รับการอนุญาตจากเจ้าของที่ภาษาอังกฤษน่าสนใจมากใช้คำว่า hostile
อืม hostile takeover ประมาณนั้นปะอืม
hostile ที่แปลว่าแบบว่า ประมาณแบบ ดุดันอะไรอย่างนี้แต่จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นคือมันไม่จำเป็นต้องแบบบีบบังคับให้เจ้าของเอากรรมสิทธิ์มาให้ก็ได้คำว่า
อืมอืมอืม <laughs>
hostile มันเหมือนมันเป็นศัพท์ทางกฎหมายมากกว่านะครับ
อืม
รูปธรรมของ concept นี้นะครับผมยกตัวอย่าง ประมาณว่า ผมเห็นบ้านร้างอยู่หลังนึงแล้วคือโดยทั่วไปบ้านส่วนใหญ่มันมีกรรมสิทธิ์อยู่แล้วแหละแต่ว่าผมก็ตัดสินใจเข้าไปอยู่อาศัยไปทำความสะอาดไปต่อเติมปรับปรุงบ้านให้มันสะอาดดูใหม่ไม่มีงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยู่แบบเปิดเผยด้วยคือเพื่อนบ้านรู้จักว่าไอ้ป้อเนี่ยอยู่บ้านตรงนี้นะเห็นมันออกไปทำงานกลับมานอนที่นี่ทุกวันเป็นเวลาหลายปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อเนื่องด้วยคือไม่ได้ปล่อยเช่าไม่ได้แบบว่าให้คนอื่นมาอยู่แทนเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อื ม
ก็ เป็นเกณฑ์ที่อธิบายในเรื่องของการที่จะไปอ้างกรรมสิทธิ์ครอบครองปรปักษ์ได้ครับ
ค่ะ อันที่ป้อเล่าให้ฟังขอบคุณมากเลยเป็นหลักการคร่าวๆเรื่องของการครอบครองปรปักษ์คราวนี้เราเมื่อกี้เรามีเกริ่นถึงคำว่า squatter ค่ะคราวนี้เราจะมาเจาะกันว่า
อืม
squatter เนี่ย เกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง ก็อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะคะ squatter คือคนที่อยู่อาศัยหรือว่าใช้ประโยชน์ในที่ของคนอื่น คือถ้าเราค้นคำว่า squatter ตอนนี้เนี่ยนะในปี 2024 เนี่ยส่วนใหญ่อเมริกาเขาจะพูดถึง
อืม
squatter ในแง่ของลูกบ้านที่เช่าบ้านแล้วก็ไม่ยอมจ่ายค่าเช่า อารมณ์แบบไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
อืม
<laughs> ไม่ต่อสัญญาเช่าแต่ไม่ย้ายออกหรือไม่ก็คนที่อยู่ๆก็เข้าไปอยู่ในบ้านของคนอื่นที่เขาอาจจะแบบนานๆกลับบ้านมาทีนึงอย่างเช่นบ้านพักตากอากาศหรือว่าเขาออกไปเที่ยวนานไปหน่อยแล้วก็กลับบ้านมาเจอใครมาอยู่ในบ้านของฉันเฉยเลยคือมันจะเป็นคำที่แบบว่าใช้ในบริบทของการอธิบายปัญหาในสังคมมากกว่า
อืม
อันนี้คือในยุคปัจจุบันแต่ถ้าเกิดว่าเรามองย้อนไปในอดีตเนี่ย
ครับ
การมีอยู่ของ squatter แต่ละยุคเนี่ยก็บอกอะไรกับเราได้มากกว่าปัญหาในเรื่องของแง่กรรมสิทธิ์เหมือนกันนะคะอย่างเช่น squatter ในสมัยที่ก่อตั้งประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยในช่วงที่เขาขยายพรมแดนจากชายฝั่งตะวันออกไปทางฝั่งตะวันตก มีกลุ่มคนที่แบบว่าบุกเบิกพื้นที่แล้วก็ไปแย่งยึดเอาพื้นที่ของชนพื้นเมืองที่เขาอาศัยมาก่อน เหตุการณ์เนี้ยเขาเรียกว่า Manifest Destiny คือในสมัยนั้นเนี่ยคนที่เขามาตั้งรกรากในอเมริกาเขาก็เชื่อว่า เขามีโชคชะตาที่ขีดไว้ว่าฉันจะต้องได้มาตั้งรกรากที่นี่ฉันจะต้องขยายดินแดนออกไปทางตะวันตกให้ได้
อืม คือการไปบุกเบิกพื้นที่แล้วก็เห็นตรงไหนรกร้างแล้วก็ไปเคลมไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันคือมันเป็นเหมือน
ก็ ประมาณนั้น
squatter ในยุคแรกเริ่มของสหรัฐอืม
ก็เลยใช้คำมันก็เลยเป็นคำว่า manifest destiny ไงประมาณว่านี่คือ destiny ก็แปลว่าโชคชะตาใช่ไหมนี่คือโชคชะตาที่มันถูกกำหนดมาแล้ว
อืม อืมแล้ว squatter ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือในการแผ่ขยายไปอืม
ข้อมูลอันนี้นะคะก็คือมาจากหนังสือของ John Suval ค่ะชื่อ Dangerous Ground Squatter Statements and the Antebellum Rupture of American Democracy
ชื่อยาวมาก
ยาวมาก <laughs> โอเคสรุปก็คือว่าเขาก็พูดถึงมิติอื่นๆในแง่การมอง squatter ในฐานะเรื่องของฐานเสียงทางการเมืองแล้วก็บทบาทในสมัยสงครามกลางเมืองด้วยค่ะปอ
อืมคือมันก็มีแง่มุมของการเมืองเนาะเพราะว่า
อืม
ในยุคสมัยนั้นเนี่ย มันก็มีพรรคการเมืองหลายพรรคแล้วก็มีพรรคที่เขาสนับสนุนเรื่องของการ squatter เพราะว่า Squatter เนี่ยมันถูกทำโดยคนจำนวนมากไปยึดที่ดินของคนที่อาจจะแบบโดยจำนวนแล้วอะคนที่เป็นเจ้าของที่ดินอะมันอาจจะน้อยกว่าคนที่แบบจะเข้าไปยึดที่ดินไงครับ
อืม
แต่พอมาวัดกันในเสียงโหวตอะในแง่ของการโหวตลงในบัตรลงคะแนนเสียงอะไอ้คนที่ไปยึดที่ดินอะมันดันมีคะแนนเสียงเยอะกว่าเจ้าของที่ดินอยู่แล้วเพราะเจ้าของดินเป็นแบบ
<chuckles> อืม
select few แบบมีไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเรื่องของการเมืองอยู่ในนั้นอยู่ด้วยนะครับ
อืม อืมอืมอืม น่าสนใจ
ทีนี้การมีอยู่ของ squatter เนี่ยก็อย่างที่บอกคือดำรงอยู่ใน เหตุการณ์สำคัญสำคัญของประวัติศาสตร์สหรัฐนะครับ อย่างเช่นสมัยตื่นทองที่แคลิฟอร์เนียสมัยก่อนเนี่ยที่รัฐแคลิฟอร์เนียมันก็จะมีข่าวคราวว่า มีทองนะมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคนก็อยากจะไปที่แคลิฟอร์เนียไปตั้งต้นชีวิตใหม่ไปหาทองคำไปหาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นข่าวคราวที่ดึงดูดความสนใจจากทั้งคนในสหรัฐเองนะครับแล้วก็คนที่ อยู่ต่างประเทศด้วยในการนั่งเรือมาอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนผมเรียนประวัติศาสตร์สหรัฐผมก็จะได้ยินเรื่องของ แรงงานจากไอร์แลนด์มั่งจากอิตาลีมั่งเอเชียมั่งอะไรเงี้ยเข้ามามันกลายเป็นว่า
อืม
ประชากรในบริเวณนั้นเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้น แบบก้าวกระโดดนะครับ แล้วมันก็มีเรื่องราวของการที่ผู้มาใหม่เนี่ยเข้าไปสร้างเต็นท์บ้างไปปักเพิงในที่รกร้างหรือว่าเข้าไปอยู่ในกระท่อมที่ มันไม่มีคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอ้างสิทธิ์เป็นของตัวเองก็มีคือสมัยนั้นมันก็เป็นแบบว่าใครมาก็อยู่ใครมาก็อยู่อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของ squatter ในยุคตื่นทอง นะครับ
อืม
ทีนี้เรื่องเล่าของ squatter ในยุคหลังเนี่ยมันมักจะควบคู่มากับเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจครับ คือเวลาเศรษฐกิจตกต่ำเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีภาพของ squatter หรือว่าการที่คนออกมาอยู่ตามพื้นที่รกร้างที่แบบว่าเดิมทีมีคนอยู่แต่ว่าจ่ายค่าเช่าไม่ไหวหรือว่าแบบว่าผ่อนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนเข้าไปอยู่แทนจะเป็นภาพอย่างนี้ซะมากกว่า อย่าง ตอนที่มีวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำที่เขาเรียกว่า Great Depression ครับก็คือช่วง หลังสงครามโลกครั้งที่1แล้วก็ก่อนสงครามโลกครั้งที่2อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ที่คนไม่มีงานไม่มีเงินครับแล้วก็มันทำให้ปัญหาคนไร้บ้านเนี่ยมันเยอะขึ้นนะฮะ ซึ่งในหลายๆเมืองก็จะเห็นคนที่เข้าไปพักอาศัยในบ้านร้างตึกร้างหรือไม่ก็ไปรวมตัวกันในพื้นที่สาธารณะแล้วก็สร้างเพิงพักชั่วคราวกันอย่างเงี้ยซึ่งบางเมืองเขาก็ ไม่ยอมแต่บางเมืองเขาก็แบบอนุโลมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็เข้าใจสภาพทีนี้ ในภาษาอังกฤษมันมีคำเรียกเขาเรียกว่า shack town shack ก็คือแบบว่า กระต๊อบอะไรอย่างเงี้ยเพิงพักอะไรเงี้ยทำจากวัสดุง่ายๆอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ที่โด่งดังแล้วก็มีบันทึกเอาไว้ที่ค่อนข้างละเอียดก็คือชุมชนแบบอย่างเงี้ย
อือฮึ
ที่เขา เรียกชื่อว่า Hooverville ที่อยู่ที่รัฐวอชิงตันไม่ใช่กรุงวอชิงตันดีซีนะรัฐวอชิงตันอีกที่นึง
อือฮึ <chuckles> อ่าคนละทิศกันเลย
อันนี้เขา ใช่ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเป็นที่เดียวกันแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่
อืม เคยเข้าใจเหมือนกันค่ะ <chuckles>
ตอนผมมาเริ่มทำงานที่นี่ผมถึงเข้าใจ <laughs> โอเค เมืองฮูเวอร์วิล ก็ตั้งชื่อตามประธานาธิบดีเฮอร์เบิร์ตฮูเวอร์นะครับ อันนี้คือก็ตั้งประชดประชันนะเพื่อสื่อสารว่าฮูเวอร์ต้องรับผิดชอบ ที่บริหารเศรษฐกิจพังจนบ้านเมืองเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องมีเมืองแบบ shack town อย่างเงี้ย
อือฮึ
ไม่ได้มีแค่ที่วอชิงตันนะครับ มีหลายที่ คือในวอชิงตันเนี่ยก็มีหลายที่ แล้วก็ที่เมืองอื่นๆในประเทศเนี่ยก็มีอีกเยอะเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ squatter แล้วก็การเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรโหมดที่อยู่อาศัยจากการที่แบบมีบ้านอยู่อะไรดีๆอย่างเงี้ยกลายเป็นคนไม่มีบ้าน แล้วก็พอไม่มีบ้านก็ต้องไปยึดที่รกร้างอยู่เป็น squatter ในเวอร์ชันวิกฤตเศรษฐกิจยุคนั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาในยุคทศวรรษ 2000 ที่เกิดฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์แตกในอเมริกานะครับที่เรารู้จักกันในชื่อวิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์ คือช่วงนั้นมันก็แบบว่า อธิบายให้ง่ายๆว่ายังไงดีคือแบบไปกู้เงินแล้วก็ ไอ้ใบสัญญากู้เนี่ยมันถูกเอาไป ขายต่อ
อืม
เพื่อเก็งกำไรอะไรอย่างเงี้ยพอมันปั่นปั่นปั่นขึ้นไปเรื่อยสุดท้ายมูลค่าจริงๆมันไม่มีคนไม่สามารถชำระได้มันก็ล้ม
ก็พูดง่ายๆ พูดง่ายๆเป็นวิกฤตอสังหาริมทรัพย์แหละอืม
อืม อืมนั่นแหละ พอมันล้มใช่ไหมไอ้ล้มในอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยก็คือมันหมายความว่ามันมีบ้านจำนวนมากที่ถูกสร้างมาแล้วแต่คนที่จ่ายไปแล้วไม่สามารถ คนที่กู้เงินมาซื้อบ้านอ่ะไม่สามารถผ่อนได้เขาก็เสียบ้านหลังนั้นไปมันก็มีบ้านยูนิตร้างเยอะแยะไปหมด
อือฮึ
ก็ทำให้กลุ่มคนเหล่านี้ครับเขาเข้าไปอยู่ในโซนที่มันรกร้าง ก็เป็น squatter ในยุควิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์ ซึ่ง ในบางกรณีนะครับกลุ่มคนเหล่านี้ก็ทำให้โซนที่เข้าไปอยู่อาศัยที่มันรกร้างเนี่ยมันก็ปลอดภัยขึ้นคือมันกับแห่เข้าไปอยู่อาศัยแล้วก็มันกลายเป็น neighborhood หนึ่งอ่ะ
อืม
มันก็แทนที่มันจะกลายเป็นรกร้างว่างเปล่าหรือว่าเป็นแหล่งมั่วสุมของคนติดยาอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าคนจำนวนหนึ่งก็ ต่างคนต่างหลับตาข้างหนึ่งแล้วก็ไปอยู่อาศัยใน unit ที่มันรกร้างอะไรอย่างนั้นนะครับ
อืมค่ะคือถ้าเกิดว่าจะมองยาวๆเนี่ยนะ Squatter เนี่ยมันก็เป็นเหมือนเหรียญที่มีสองด้านนะคือด้านหนึ่งเนี่ยโอเคมันก็เห็นชัดแล้วว่าก็เป็นปัญหาสังคมที่ไปยึดที่ของคนอื่นหรือไม่ก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ยการที่Squatter เนี่ยเขามีอยู่ได้เนี่ยมันก็เป็นการสะท้อนถึงปัญหาเรื่องเศรษฐกิจในภาพใหญ่เหมือนกันอย่างเช่นที่เมืองฮูเวอร์วิลที่ปอเล่าไปเมื่อกี้มันก็สะท้อนปัญหาถึงความเป็นธรรมในทางสังคมได้เหมือนกัน ในยุคหนึ่งเนี่ยนะคะการเข้าไปอาศัยในบ้านหรือว่าพื้นที่ร้างเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือเรียกร้องความเป็นธรรมทางสังคมด้วยนะ
อืม
อย่างเช่นในทศวรรษที่ 1980 ถึง 1990 เนี่ย มีกลุ่มชื่อยาวนิดนึง Association of Community Organizations for Reform Now หรือว่าชื่อย่อคือ
อืม
ACORN
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกโกกนะไม่ใช่ลูกสน
กำลังจะบอกว่านักร้องหรือเปล่าไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
ชื่อเขา ACORN ACORN ที่มีสมาชิกทั่วประเทศเนี่ยหลายแสนคนเลยจากครอบครัวชนชั้นรายได้ปานกลางถึงรายได้ต่ำกลุ่ม ACORN เนี่ยค่ะเขาก็ประกาศว่า เขารณรงค์ให้คนเข้าไปอยู่ในบ้านหรืออาคารร้างแล้วก็ปรับปรุงต่อเติมให้มันอยู่ได้มันก็เป็นหนึ่งในแคมเปญการสื่อสารที่เรียกร้องให้คนมีรายได้น้อยเนี่ยเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีกฎหมายจากรัฐบาลกลางให้คนสามารถซื้อบ้านของกรมการเคหะและการพัฒนาเมืองของสหรัฐได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืม ที่น่าสนใจก็คือว่าการเข้าไปอยู่อาศัยในบ้านร้างเงี้ยครับมันเคยเป็นเครื่องมือในการที่ประชาชน จะขยาย ที่อยู่ตัวเองจากฝั่งตะวันตกไปตะวันออกใช่ไหมแล้วก็เคยเป็นเครื่องมือที่เอาไว้เอาตัวรอดในตอนที่เศรษฐกิจมันไม่ดี
อือฮึ
พอเวลาผ่านไปตอนนี้มันมีช่วงหนึ่งที่ถูกใช้เป็นการเรียกร้องความเป็นธรรมทางสังคม และที่น่าอัศจรรย์ก็คือว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่สหรัฐนะครับเรื่องนี้การที่แบบเข้าไปอยู่ในบ้านร้างอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นในยุโรปเหมือนกัน ที่มีการพูดถึงกันเยอะก็จะมีกรณีของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับที่ส่วนหนึ่งก็เกิดจากปัญหาการเข้าถึงบ้านและที่อยู่อาศัยมันเหมือนกันก็คือสุดท้ายก็คือคนก็บอก
อืมน่าสนใจ
จ่ายไม่ไหวอะเข้าถึงบ้านยากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ต้องใช้วิธีนี้แล้วก็มันก็แง่หนึ่งมันก็เป็นการเอาตัวรอดอีกแง่หนึ่งก็คือแบบว่าการส่งสัญญาณว่ามีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในสังคมนะครับ
อืม
เอาล่ะ ไล่เรียงมาถึงตรงนี้ ทัศนคติของการครอบครองปรปักษ์และการเข้าไปอาศัยและเคลมบ้านคนอื่น ในปัจจุบันนะครับก็เปลี่ยนไปอยู่นะครับ ปัจจุบันเท่าที่หาข้อมูลอย่างที่พี่มิ้นบอกว่า squatting ในปัจจุบันเนี่ยจะโน้มเอียงไปทางแง่ของปัญหาสังคมในแง่การบุกรุกหรือว่าสร้างความเดือดร้อนรำคาญซะมากกว่าในส่วนของกฎหมายครอบครองปรปักษ์ มันก็มีการถกเถียงซึ่งจริงๆก็มีมาตลอดนะครับว่าจะเอายังไงกับมันต่อเพราะว่ามันก็มีทั้งคนที่สนับสนุนกฎหมายนี้แล้วก็ต่อต้านกฎหมายนี้ไอ้ฝ่ายสนับสนุนยกตัวอย่างก็จะบอกว่ากฎหมายนั้นมันทำให้ที่ดินมันถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะว่าถ้าคุณครอบครองที่ดินไว้แล้วคุณไม่ใช้มันก็เสียไปเปล่าๆอย่างเงี้ยก็ไม่ควรถูกปล่อยให้รกร้างว่างเปล่า แต่ฝ่ายคัดค้านก็จะบอกว่ามันก็เหมือนเป็นกฎหมายที่แบบอนุญาตให้โจรเข้ามาเคลมกรรมสิทธิ์คนอื่นนะนึกออกไหมคือแบบอยู่ๆก็
อืม
<laughs> ฉันมีที่ของฉันอยู่มีกรรมสิทธิ์ของฉันอยู่แล้วอยู่จะมาใช้แล้วมาเคลมเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่ายอมไม่ได้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีคำอธิบายคำถกเถียงในทั้งแง่ปรัชญาทั้งกฎหมายแล้วก็เศรษฐศาสตร์และการเมืองอื่นๆด้วยนะครับ แต่ในระหว่างนี้ครับหลักการครอบครองปรปักษ์มันก็ยังถูกใช้อยู่นะ มันถูกเอามาใช้ในการพิจารณาเรื่องข้อพิพาทในทางที่ดินซะมากกว่าอย่างเช่นแบบว่า สองคนถือกรรมสิทธิ์ที่ดินติดกันแต่ว่าดันไปใช้ประโยชน์ล้ำไปในที่ดินคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับพี่อย่างเช่นแบบปลูกต้นไม้เลยไปหรือว่าตีกำแพงแล้วมันเลยไปไม่กี่ฟุตไม่กี่นิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ผิดไปจากรังวัดนิดหน่อยหรือในบางกรณีแบบอย่างปี 2005 อย่างเงี้ย ที่ มีที่ดินติดกันใช่ไหมแล้ว คนที่ถือครองที่ดินผืนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะขายแต่ปรากฏว่ามันขายไม่ได้เพราะว่าไอ้คนเจ้าของที่ดินแปลงข้างๆเนี่ยมันดันสร้างคอกเลี้ยงแพะพี่
อืม
แล้วคอกเลี้ยงแพะเนี่ยมันกินที่ดินเข้ามาที่ดินของอีกคนนึงอ่ะครึ่งหนึ่งเลยนะแล้วบังเอิญว่ามันใช้มานานมากแล้วด้วยแล้วก็ไม่ได้แบบหืออืออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือแบบก็ต้องเสียครอบครองปรปักษ์ไปมันเป็นเรื่องของการเอามาใช้ในแง่ของการเกิดข้อพิพาททางที่ดิน ซะมากกว่า ส่วนเว็บไซต์ให้ความรู้ทางกฎหมายต่างๆเนี่ยก็เขาก็แนะนำวิธีเลี่ยงการถูกเคลมที่ดินอยู่นะครับทั้งในแง่ของการที่จะเกิดข้อพิพาทของเพื่อนบ้านที่มีที่ดินติดกันด้วยแล้วก็ในแง่ของ squatter ด้วยเพราะตอนนี้ squatter จริงๆก็ยังมีมาให้เห็นในข่าวเรื่อยๆ นะครับเขาก็ยกตัวอย่างวิธีการหลีกเลี่ยงก็คืออย่างเช่นทำป้ายห้ามบุกรุกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันกลับไปตรวจบ้านหรือที่ดินที่ไม่ได้แบบว่าใช้ประโยชน์หรืออยู่อาศัยอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะตรวจสอบผังที่ดินอันนี้ก็คล้ายๆกับที่ไทยที่เคยได้ยินเหมือนกันว่าแบบถ้ามีที่มีทางมีบ้านที่ไม่ได้อยู่เนี่ยก็มันไปเช็คไปดูบ้างนะครับ
อือฮึ
ก็อย่างที่เนี่ยแหละเกิดเหตุไปที่ไทยที่เรายกมาเป็นต้นเรื่องล่าสุดก็มีลักษณะอย่างนั้นนะเนาะ
เรื่องของ squatter ที่เรามาพูดคุยกันวันนี้เนี่ยนะคะป้อก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันจากทางฝั่งนี้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่มีสองแง่แหละทั้งเป็นในเรื่องของการด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของการครอบครองปรปักษ์กรรมสิทธิ์เป็นเรื่องของการเอ๊ะเธอแอบไปอยู่ในที่ของชาวบ้านหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามองในอีกมุมนึงเนี่ยก็ขอพูดอีกครั้งนึงละกันว่ามันก็สะท้อนถึงปรากฏการณ์ทางสังคมว่า เนี่ยหรือว่าการที่ต้องมีคนการที่มันเกิดเหตุการณ์ครอบครองปรปักษ์เนี่ยเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่มันเข้าถึงที่ประชาชนเนี่ยเข้าถึงครอบครองกันได้ยากขึ้นก็เลยต้องมีการเหมือนกับว่าแฮป <laughs> ที่ของชาวบ้านมาค่ะแล้วก็หวังว่าท่านผู้ฟังนะคะอาจจะได้ ความรู้ในเรื่องของการครอบครองปรปักษ์แล้วก็เรื่องของ squatter ที่สหรัฐอเมริกากันไปบ้างไม่มากก็น้อยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เรามาคุยข้ามโลกกันเป็นเรื่องของในสหรัฐที่สะท้อนแล้วก็เป็นเรื่องราวในลักษณะที่คล้ายกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองไทยนะคะและนี่ค่ะก็คือคุยข้ามโลกตอนที่ 26 นะคะพบกับพวกเราค่ะได้ในพอดแคสต์ช่องทางต่างๆนะคะทาง YouTube และเว็บไซต์ voathai.com อย่าลืมค่ะกดติดตามเราในทางช่องทางโซเชียลมีเดียและกดเครื่องหมายกระดิ่งใน YouTube เพื่อให้ระบบเตือนท่านตอนที่คอนเทนต์ของเรามาด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็มีรายการพอดแคสต์อื่นๆด้วยนะคะนอกจากรายการคุยข้ามโลกค่ะอย่างเช่นรายการสอนภาษาอังกฤษไปลองฟังกันได้นะคะแล้วกลับมาพบกันในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ